โอเคครับทุกๆคนก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม pengushi คนเดิมเช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมกับเกม ROV นั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นโอเมนนะครับผมก็ ทีมผมก็จะมีเอลสูแล้วก็มีแรสมีเอเลนดอร์แล้วก็ลิกเตอร์ที่เป็นโรมิงนะครับผมจะเป็นเล่นเป็น offlane นะครับผมแน่นอนว่าเป็นเลนปิดนะครับผมเหงาแน่นอนจังหวะนี้นะครับผม ก็รอไปนะครับผมรอให้มันถึงเวลาเข้าเกมครับผมก็เตือนเพื่อนเขาไปว่าผมอยู่ที่เลนนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปช่วยได้ทุกเมื่อเลยนะถ้าเคลียร์เลนเสร็จนะเนี่ย โอเคมาเริ่มกันเลยแล้วก็คู่ต่อสู้ของผมที่เจอกันที่เลนนั่นก็คือใครเนาะ โอเคเราเจอตัวแพ้ทางแล้ว <laughs> ไม่ใช่สิไม่ใช่ตัวแพ้ทางผมนี่แหละแพ้ทางมันต่างหากเล่าโอ้โห แม่มาพร้อมกับ skin ของคิริโตะเลย อะไรนี่เนาะโอ้โห โชคร้ายจริงๆดันมาเจอตัวที่เรามาต้องมาแพ้ซะได้สิ แพ้เลนแน่เลยจังหวะเนี้ยผมว่าผมต้องอยู่ในป้อมเท่านั้นอะไม่ต้องออกไปไหนละ เราต้องอยู่แต่ในป้อม เท่านั้นเคคลิปเสร็จแล้วก็เข้าไปในป้อมเลยดีกว่า แต่จังหวะนี้นี่คือผมก็ว่าเราควรไปอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเกินไปขนาดนี้นะเนี่ยไม่นึกว่าเขาจะเป็นสุดยอดอาเลนจริงๆแต่ก็อาเลนก็โล่ทองกันเนี่ยโอ้โหเขาจับล็อกด้วย จังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับก็ต้อง กลับเข้าไปในป้อมแล้วก็ไป เพิ่มมานาเพิ่มเลือดก่อน เราสู้เขาไม่ได้ต้นเกมเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เอาจริงๆแล้วอาจจะสู้ไม่ได้ทั้งเกมเลยก็ว่าได้นะ โอเค แล้วก็ยืนเลนไปครับแช่เลนไป เพราะถ้าไม่มีอะไรทำก็ไปเคลียร์ creep กลางครับแต่ก็ creep มันก็ไม่เข้าเท่าดีโอเค creep เข้าแล้วเดี๋ยวโอเคแลดกลับมา แล้วก็อยู่ที่เลนไปต่อ ผมว่าอาเลนตอนนี้เป็นตัวดักพุ่มไหมเนี่ย ชอบเล่นดักพุ่มเลยจังหวะนี้เอื้อตาย เขาน่าจะพุ่งเข้ามา flicker โอเคเพื่อนเราเก็บได้สวย น่าจะเกมตามแหละเกมเนี่ยผมว่าเกมนี้เกมตามแน่เลย น่าจะเกมตามแล้วล่ะเพราะว่าดูทรงแล้วผมก็แพ้เลนอยู่แล้ว แพ้ทางตัวอาเลนอะแล้วก็แต่เขาก็สู้ได้แหละลิกเตอร์กับเอลสูก็ยืนสู้กับ อะไรนะสู้กับตัวละครใหม่อาญากับเอลสูฝั่งเขาอะ สู้ได้อยู่แหละเขาสู้ได้อะแล้วก็ เรียกได้ว่าเลน มันจะไม่มีการ gank กันที่เลนล่างเลยก็ว่าได้ส่วนมากนี้เขาก็จะแช่เลนกันส่วนใหญ่อะเนี่ย ไม่ค่อยจะไปไหนกัน โอเคแล้วก็หลบโอ้โหหลบไม่ทัน ไอตอนเนี้ยที่ผมเล่นโอเมนใช่ไหมผมตอนนั้นผมโอเมนโล่เขียวเลยแต่ปัจจุบันนี้โอเมนผมโล่เงินแล้วนะก็คือไปฝึกเล่นโอเมนจนตอนนี้น่าจะช่ำพอละ อ่ะฮะแล้วเขาก็ล่อเรานั่งตกปลาล่อเราให้เราออกมา เข้าไปล็อกสิ เพราะว่าคือถ้าเขาล็อกเรา เขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้ไม่ใช่เขาล็อกเราดิ เราไปล็อกเขาแล้วเขาจะทำอะไรเราไม่ได้แต่เขาก็ล็อกเราเหมือนกันอะเราล็อกมา เขาก็ล็อกกลับอะ ยังไงก็สู้ไม่ได้นะมันก้ำกึ่งอะว่าจะสู้กับอาเลนได้ไหมแต่ผมว่าสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ มันเป็นตัวที่แพ้ทางกันอะแล้วก็ทีนี้ก็ โอ้โห มีการเกิดการต่อสู้กัน อ่ะฮะ นอนกลายเป็นศพ <laughs> เพราะว่าจังหวะเมื่อกี้แรดมาพอดีด้วยไง โอเค โอ้ มันกลับมาแล้ว มันมีนาฬิกาตายเกิดหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาพลังแฝงตายเกิดมาหรือเปล่า แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเค ค่อยๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะ มังกรก็ปล่อยให้เขาเอาไปครับ เพราะว่าถึงเราไปแย่งไงก็เราไม่ได้อะ flicker หลบไป เขาเกินอะอารินเขาเกินอะคิริโตะเกิน โอเค พลังแฝงเขาเปิดแล้ว เลนล่างก็เกิดการ gank กันเกิดขึ้น ส่วนเราก็อยู่กันเลนบนต่อไป ยืนแช่เลน แล้วก็จะมีโอกาสมาเคลียร์ creep กลางบ้างก็ไม่รู้สินะว่าจะมาเคลียร์ creep กลางได้เมื่อไหร่ เพราะว่าแรดมันก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละ มันก็เคลียร์ creep ของมันอะแต่เราก็เลยไม่ต้องลงไปล่างแล้ว เพราะว่าถ้าเราลงไปล่างเขามีสิทธิ์ที่จะมาตีบนได้ต่อ แต่แรดมันไปเคลียร์ creep ของมันเอง มันเดินเดินขึ้นเดินลงอะแต่เราก็ยืนอยู่บนเนี้ย แล้วเขาก็ล่อเราอีกละ แล้วเราก็ทำการส่งอีโมจิกับกาจะส่งที่เป็นรูปหัวร้อนนะ ทุเรนหัวร้อน แต่ช่างมาเถอะ เราต้องเป็นมิตรกับศัตรูเข้าไว้ครับ แต่ก็นะเขาก็ไม่ได้สนใจเรานะครับผมก็ ยืนเลนต่อไป พยายามทำหน้าที่ของ offlane ให้ดีที่สุด อย่าให้มันมาตีป้อมละ โอเค น่าจะ bug อยู่ <laughs> ที่ท่าเต้นมันเมื่อกี้น่าจะ bug เห็นมันแบบตกปลาผิดด้านนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆอาเลนคนเนี้ย โอเค ป่าเรามาแล้ว โอเค เขาน่าจะเห็นว่าเราสู้อาเลนไม่ได้ไง เขาเลยมาหาเรา แต่ผมจะล่อมันก่อน ผมรู้ว่ามันต้องอยู่แถวเนี้ย มันอยู่ในพุ่มนี่ เรียบร้อย มันมาแล้ว พุ่งมาจากไหนไม่รู้ ไอริก็มาอีก โอ้โห เรียบร้อยครับ ผมว่าผมจังหวะนี้ผมไม่น่าจะช่วยป่าได้ เลือดผมน้อยด้วยไง ถ้าผมเข้าไปผมมีสิทธิ์ตายนะ แต่ป่าจะเก็บได้แล้วก็ไม่ได้อีก ก็ถอยเลยดีกว่า แต่ก็ไอริก็ผมก็ดึงเรียบร้อย โอเค <laughs> ผมดึงไอริมาทีนี้มันก็ตายเลย เพราะว่าอย่างน้อยป่าก็เขาก็ตอดเลือดให้เรา โอเค แล้วจังหวะนี้เราก็ตีป้อมไปครับ เพราะว่า มันไม่มีใครมาเฝ้าไง โอเค อาเลนก็น่าจะกลับบ้านไปแล้วครับผม เรียบร้อยป้อมแตก แล้วก็เคคลิปตัดคลิปเลย ได้แฟนเนตทารอนมาละ
Oh shit. Here we go again.
อ่ะฮะ มันกลับมาอีกแล้ว ใช่ครับผม มันกลับมาอีกแล้วตัวปัญหาของผม อย่างน้อยเราก็ได้ป้อมน่ะนะ <laughs> อย่างน้อยก็ดีนะครับผม ผมจะเฝ้าดูว่าเขาจะพุ่งมาตอนไหนนั่นเอง แต่ผมว่าเขาจะพุ่งมาตอนที่ผมตีมังกรนี่แหละ แต่ไอจังหวะนี้ผมน่าจะคิดผิดนะ ผมน่าจะตีมังกรตั้งแต่แรกเลยนะ คือผมก็เฝ้าเขาอะเขาน่าจะหลักพุ่มแต่กลายเป็นว่าเขาไปเอา dark solo dark คนเดียวด้วยนะ สุดยอดเลย แล้วเขาก็ได้มังกรอีก ผมพลาดไป ผมว่าผมพลาดจังหวะเนี้ย พลาดเยอะเลยแหละ part เนี่ย <laughs> เล่น part นี้ดูพลาดไปพลาดไปเยอะเลย ผมตายเรียบร้อยกะจะช่วยเขาช่วยลิกเตอร์ ตายอีกโอ้โห เรียบร้อยครับผม ตายคู่ เอาอันนี้ไงต่อ โอ้โห ยืนไม่อยู่ละ เรียบร้อยครับผม ทุกคนคิดว่าผมจะชนะไหมครับผม ก็ลองดูต่อไปครับผม ก็ดูซิว่าผมจะแก้เกมแล้วก็ชนะได้หรือเปล่านะครับผม โอเค อิลูเมียมาแล้ว แล้วก็ดึง creep มา แต่ก็ผมรู้ว่ามันดึงอิลูเมียไม่ได้ เพราะว่าถึงมันโดน nerf มาแล้ว แต่มันยังก็ยังเก่งอยู่ดีอะอิลูเมีย ผมว่ามันก็ยังเป็นตัวโกงอยู่ดีนะ อย่างนั้นเราก็กดดันเลนไป อย่างน้อยก็ทำอะไรสักอย่างที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แล้วก็ไม่โดนด่านะ
แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
โอเค สวยพวก สวยได้สวยอีก เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ ทีมเราเริ่มมาเลยนะ เอเลนดอนเริ่ม มีของขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วหลังจากนี้เราก็ไปตีป้อมล่างต่อ แต่กลายเป็นว่า <laughs> ไอริมาพอดี ผมก็จะกลับมาเอานก แต่เขาก็กันไม่ให้ผมเอานกอีก และอาญาก็มาอีก โอเค เราต้องหาจังหวะเข้า ตัวโอเมนมันเป็นตัวที่ต้องหาจังหวะเข้าอ่ะ เรียกได้ว่าถ้าเราเข้าผิดจังหวะทีไรนี่คือแบบ อาจจะโดนเพื่อนด่าก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเราล็อกพลาดก็อาจถึงตายได้เลยก็ว่าได้นะครับผม อันนั้นเขาก็ขี่หัวละ ให้เป็นร่างทรงเลย ขี่หัวเลย โอ้ มาละ เริ่มละ มันเริ่มจังหวะนี้แหละ ล็อกมาเลย จังหวะนี้ผมล็อกโดน แต่ว่าไอริมันหลบได้ อาญาโดดลงหัวแล้ว ปา เรียบร้อยไหม โอ้ ไม่ใช่ป่าสิ ลิกเตอร์ เรียบร้อยครับผม คราวนี้ได้ไหม ได้อาญาไหม เมื่อกี้ได้ ไอริ อาญาอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอลซุ อีกทีหนึ่ง นั่นแหละ โอ้ย แลดมาลาดเฉย โอเค กลับไป กลับไป กลับบ้าน กลับบ้าน มันจะมาแล้ว มันมีตัวแยกดันไง อาเลนมันมาแยกดันไง ทีนี้ผมมาอยู่ล่างไง ถ้าเมื่อกี้ผมไม่จับมันนะ ผมว่ามันได้ตายยกหมู่อ่ะ เพื่อนเราอ่ะ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่มาจับให้เพื่อนนะ เราเสียป้อมบนไปครับผม แต่ว่า เราก็ต้องหาทางขึ้นบ้านเขาให้ได้นะครับผม ไม่งั้นเขาอาจจะมาจบเราได้ง่ายๆเลยก็ว่าได้ ไอ้จังหวะเนี้ย <laughs> ผมกะจะไปเช็คพุ่มนะ แต่ว่า ให้เพื่อนมา โอเค ได้อยู่สวย อย่างน้อยเราตอนนี้เรามี damage ละ เรามี damage พอที่จะสู้กับมันได้ละ เพราะเมื่อกี้ผมทำให้มันเหลือครึ่งหลอดไง แล้วเพื่อนก็มาตอดเลือดแล้วก็ตายไง เรียบร้อย โอเค อย่างน้อยมันก็ตายอะอาเลนอะ เอากลายเป็นว่าตอนนี้ผมมีปัญหากับอาเลนมากเลยตอนเนี้ย โอเค แล้วเราก็ต้องเคลียร์ creep ต่อไปครับผม เอลซูอีกฝั่งหนึ่งนี่ไม่ใช่ปัญหากับเรานะ เอลซูฝั่งนั้นอะ คือมันไม่ใช่ปัญหาเลยก็ว่าได้ แต่ปัญหาของมันคือเอลซูฝั่งเราเพราะฝั่งเรานี่ยิงแม่นอยู่เหมือนกันนะ อ่ะฮะ ว้าว <laughs> ว้าวเต็มเต็มเลย เอลซู โอเค ป่าเรามาแล้ว โอเค ผมว่าลิกเตอร์มันควรเปิดก่อนนะ ไม่ใช่ผมเป็นคนเปิดนะ โอ้ป่าเต็มเต็มเลย โดนเต็มเต็มเลย ครึ่งหลอดเลย โอเค มาละ เข้าละ เข้าละ มาละ ดึง ล็อก เรียบร้อยครับผม ยิง ยิงมัน อาเรนลืมไปว่ามันแบบน่าจะกระโดดออกจากวงโอเค เรียบร้อย ตายคู่ครับผม ไปพร้อมกับลิกเตอร์ เรียบร้อยไหม กดแข็งไปก่อนครับผม ป่าเรามาแล้ว มาแล้ว เรียบร้อย กลายเป็นผลไม้ไปแล้วครับผม แล้วก็ เก็บตายคู่ครับผม เหลือแค่แรดคนเดียวครับผม แรดมาแล้ว แรดเพิ่งเกิดมา โดนไป แลกไปหมัดอัปเปอร์คัต เรียบร้อยครับผม โอเค เหลือเขาแค่คนเดียวนะครับผม เพราะว่าเพื่อนเราก็ตายกันไปหมดยกตี้เลย เขาก็ยกตี้เหมือนกันนะ แรดเอากลางเลย เอากลางเลยแรดอะ เอากลางเลยแรดแรดเอากลางได้นะ แต่ว่ามันเป็น mage ไง มันตีป้อมไม่น่าเข้า แต่อย่างน้อยก็เอาป้อมสักครึ่งหลอดก็ได้ เออ เฮ้ย แรงอยู่เหมือนกันนะ ขอลอง ขอลอง เอากลางเถอะ ได้อยู่นะ ได้กลางอยู่นะ คือทีมเรานี้ก็ได้เปรียบเรื่องป้อมนะ แต่เรื่อง kill นี้ก็เริ่มมาแล้ว เพราะว่าช่วงต้นเกมนี้ก็เสียเปรียบนะ แต่โอเค สวย จังหวะนี้ผมก็จะไปอยู่ที่พุ่มนะ รอว่ามันจะมีใครมาหรือเปล่า เราจะเล่นโอเมนดักพุ่มเลย เราต้องมารวมกลุ่มกันไว้ เพราะว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะเอา dark เลย ผมจะเป็นคนเปิดเอา dark ก่อนนะ ไอริมันอยู่ล่างมันไม่น่ามาทันแน่ อ่าฮะอาริน เห็นแล้วคิริโตะคุง มาแล้ว ตอนแรกผมกะว่าจะพุ่งเข้าไปจับมันนะ แต่ว่าระยะไม่ถึงอะไม่น่าถึงพอ เดินไปดีกว่า โอเคมัน fight กับลิกเตอร์แล้ว มาแล้ว เพื่อนเรามาแล้ว มาแล้ว มากัน3คนครับผม มากัน3คน flicker เข้าไป จะพุ่งเข้าไปจับไม่โดนครับผม โอ้ มันกระโดดใส่หัวครับผม เรียบร้อย เป็นไง เออ
Nice.
สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห แม่ ได้ฆ่าอาเลนสักที โอ้โห ถ้าไม่ได้เพื่อนช่วยเมื่อกี้นะ โอ้โห ไม่รอดแล้ว ผมว่าน่าจะผมจะสวนโดนสวนตายไปแล้ว เกมนี้ผมแบบน่าจะแตกเยอะเลยอะคือตายเยอะพอสมควรอะโอเคได้ไกอา standard มาละคราวนี้โอเมนถึกขึ้นแน่ เตะโอ้โหเกมตามเลยขนาดนี้ <laughs> แน่นอนเกมตามเลยขนาดนี้ต้นเกมนี้โอ้โหนำแทบเป็นแทบตายเลยนะโอ้โหจะจบบ้านให้ได้แล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาแบบว่าน่าจะรอให้เราถึง late game กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคน late game มา แรงหมดเลยทีมเรา late game ทุกตัวครับผมไม่มีใครต้นเกมนะครับผมมีบางตัวที่เป็นกลางเกมเก่งกลางเกมไปถึง late game ก็มีแต่จังหวะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงกลางเกมไง พวกนี้เลยเริ่มเก่งขึ้นแล้วแล้วผมตอนนี้ก็เริ่มมีของมากขึ้นเลยเริ่มถึกเป็นแท้งยืนแนวหน้าให้เพื่อนได้ละ ผมอยากดึงอิลูเมียมามากเลย เกมนี้ตัวแก้ทางผมเยอะมากเลย ยกเว้นอาญานะ คืออิลูเมียเนี่ยมันออกจะแก้ทางได้ไหมก็ได้อยู่แหละโดยเฉพาะอาเรนนี้แก้ทางสุดๆเลย โอเคแล้วก็ดัน dark ต่อไปช่วงนี้กระตุกหน่อยเนี่ยมากระตุกช่วงนี้แหละ <laughs> เอาไงเอากันมาดีแล้วก็ดัน creep ตรงนี้เลยดัน creep ตรงนี้เลยผมว่าจบได้จบเลยดีกว่าเนี่ย โอ้เกือบละโอ้ย ping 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 จังหวะนี้ ping เลย เราต้องไปช่วยเพื่อนเลยไม่งั้นไม่รอดแน่อาเลนมาอีกนิดเดียวจะตายแล้วโอ้ไม่ได้โอ้โหจะตายแน่เลยผมว่าผมโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอิลูเมียนี่มันฆ่าพวกเราได้ยกทีมเลยนะเนี่ยสามตัวเนี่ยจบเลยดีกว่าจังหวะเนี่ยผมว่า dark มาละไหนๆก็ต้องจบเลยดีกว่า ไม่ทันละ เพราะไม่งั้นทะเลเกมเกินอะไรมันจะเก่งเกินแล้วก็ สวยงามครับผมโอ้โห เรามาพลิกเกมได้ตอนสุดท้ายครับผมโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ <laughs> ว่าจะชนะนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ